สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องจำเป็นจะต้องใช้เป็นบันทึกเป็นวิดีโอ นะครับพี่ๆต้องขออภัยยังไม่ได้ไลฟ์มาพูดคุยกันแบบสดๆแบบเรียลไทม์เลยเดี๋ยว ไว้มีเวลานะครับ ไว้มีเวลาก็จะมาพูดคุยแบบไลฟ์สดถามตอบกับพี่ๆนะครับวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับคิวงานรับเชิญนะครับเดือนมีนา นะครับของ ลำละครอีซีเชียงใหม่นะครับ น้องคำหลานะครับศิลปินจากสปป.ลาวนะครับ EP ที่แล้วผมพูดถึง EP ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึง ความสำเร็จแล้วก็ งานรับเชิญคิวงานรับเชิญในเดือนกุมภานะครับว่ามีงานไหนบ้างแล้วก็ได้ กราบขอบพระคุณกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านหลายๆส่วนที่ให้โอกาสนะครับที่ให้เวทีได้น้องให้กับน้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเดือนมีนานะครับตอนนี้คิวงานรับเชิญออกแล้วนะครับทั้งหมดจะมีอยู่3คิวงานนะครับพี่ๆนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยรายละเอียดกันว่าจะเป็นยังไง นะครับแต่ว่าในเรื่องของการทำโชว์เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุป ในเรื่องของเพลงที่จะนำมาขับร้องแต่คิดว่าก็คงจะ มีการปรับเปลี่ยนนะครับมีการปรับเปลี่ยนเพื่อยกคุณภาพของโชว์ในส่วนของน้องเองนะครับว่าจะมีเพลงอะไรบ้างการวางสคริปต์เพลงเร็วเพลงช้าจะเป็นยังไงนะครับการโชว์ในแต่ละช่วงจะเป็นยังไงนะฮะก็ผมคิดว่าก็คงได้ปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเพลงด้วยเพลงใหม่ที่เป็นเพลงของเธอนะฮะเพลงอยากกอดผัวเขาเดี๋ยวจะไว้ตอน ช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะพูดถึงความคืบหน้าแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้ของเพลงนี้นิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวจะพูดถึงคิวงานรับเชิญเดือนมีนาก่อนนะครับเดือนมีนานี้จะมีอยู่3คิวนะครับพี่ๆ3คิว2คิวแรกเป็นงานรับเชิญของวง หนูพานวิเศษศิลป์ของคุณพ่อหนูพานนะครับของคุณพ่อหนูพาน งานแรกเนี่ยที่น้องจะได้ไปรับเชิญเนี่ย วันที่8มีนา2567นะครับ8มีนา2567รับเชิญวงหนูพานวิเศษศิลป์นะครับงานจะถูกจัดขึ้นที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับความพิเศษของงานนี้นะครับพี่ๆงานนี้จะคล้ายคลึงกับงานที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนั่นคืองานเป็นงานเหมือนเป็นงานประจำปีแล้วก็เป็นงานกาชาดด้วยทีนี้คงไม่ต้องบอกว่า จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่นะครับเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานเศรษฐกิจนะครับสารเศรษฐกิจ เศรษฐกิจในพื้นที่เศรษฐกิจในจังหวัดนะครับทุกๆคนก็ รู้ดีอยู่แล้วว่าบุรีรัมย์ก็คือ ช้างอารีนาใช่ไหมฮะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใช่ไหมครับเพราะนั้นเศรษฐกิจของบุรีรัมย์เนี่ยผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ย ตัวเลข GDP หรือตัวเลขความเจริญหรือตัวเลขรายได้ค่าหัวอะไรพวกนี้นะฮะก็ผมคิดว่า บุรีรัมย์เนี่ยอยู่ในระดับลำดับต้นๆนะครับเหมือนกันแต่รายละเอียดขออนุญาตไม่ลงลึกนะครับก็เพราะฉะนั้นวันที่ 8 มีนาเนี่ยนะฮะน้องจะได้ไปรับเชิญที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์งานนี้ก็คืองานเทศกาลกินปลาลำน้ำมูลและงานกาชาดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยไปนะพี่ๆแล้วก็ไม่เคยรู้เนื่องจากว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยจริงๆผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษแต่ว่าบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมันก็เป็นจังหวัดติดกันอาจจะข้ามกันตรงสุรินทร์ศรีสะเกษมันติดกับสุรินทร์นะฮะถ้าผมมาจากบ้านผมก็จะศรีสะเกษผ่านสุรินทร์สุรินทร์เสร็จก็เข้าบุรีรัมย์นะฮะ สำเนียงเดียวสำเนียงใกล้เคียงกันสำเนียงเดียวกันนั่นแหละนะสำเนียงเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันที่ 8 มีนาเนี่ยรับเชิญวงหนูพานพิเศษศิลป์คืองานเทศกาลกินปลา ลำน้ำมูลและงานกาชาดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ความพิเศษของงานนี้ผมว่ามีแน่นอนนะครับแล้วถ้าเป็นงานกาชาดเนี่ยพูดถึงเรื่องของ จำนวนคนที่จะเข้ามาดูจำนวนงานคือความใหญ่ของงานและความพิเศษของงานคือมันเป็นงานกาชาด ผมว่ามันก็เลยสอดคล้องกับว่าในเรื่องของการทำโชว์เรื่องของ เขาเรียกความสวยในการทำโชว์เรื่องของคุณภาพของโชว์เนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องให้น้ำหนักเป็นพิเศษคือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราให้น้ำหนักทุกโชว์อยู่แล้วน้องเองก็ให้น้ำหนักทุกโชว์อยู่แล้วเพียงแต่ว่า อาจจะเป็นการเริ่มต้นเพราะนั้น ถ้าเราดูจากโชว์ของน้องมาตั้งแต่เดือนมกรามาจนถึงโชว์เดือนกุมภาหลายสิ่งหลายอย่างก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ costume ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในแต่ละวงที่ได้ไปขึ้นเนี่ยนะฮะผู้นำเจ้าของวงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหารก็ให้ความรักความเมตตานะครับพี่ๆจะสังเกตเห็นว่าในโชว์ของน้องโดยเฉพาะ สองโชว์ล่าสุดนะฮะสองโชว์ล่าสุดไม่ใช่2โชว์3โชว์ล่าสุดในเดือนมีนาไล่ตั้งแต่ วงหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์มาถึงรุ่งสุริยาวาทศิลป์นะครับแล้วก็มาถึงคิวรับเชิญสุดท้ายเมื่อวันที่ 25 ใช่ไหมฮะรุ่งสุริยาหนูพานวงหนูพานวิเศษศิลป์ขออภัยครับก็จะมีเวลาน้องขึ้นโชว์นะฮะก็จะมี พี่ๆแดนเซอร์นะฮะขึ้นมาร่วมสนุกขึ้นมาร่วมสร้างสีสัน ขึ้นมาร่วมสร้างบรรยากาศให้งานโชว์ของน้องเนี่ยก็เสมือนหนึ่งว่าตัวน้องเองเนี่ยเป็นศิลปินของประจำวงนั้นเลยนี่คือความรักความเมตตานี่คือความยิ่งใหญ่ของโชว์อีกโชว์หนึ่งเพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกปรับ นะครับหมายถึงในตัวของน้องนะเพราะว่าในตัวของวงเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่หรือผู้บริหารหรือของเจ้าของวงเนี่ยก็คือให้โอกาสแล้วก็ให้ความรักความเมตตา support ในเรื่องนี้อย่างดีมากๆอย่างดีที่สุดคือผมว่าน้อยคนนักที่จะคือถ้าคุณไม่ใช่ ศิลปินที่ ไม่ใช่ศิลปินหรือเป็นศิลปินแบบโอเคอาจจะแตกต่างจากน้องเราเนี่ยเวลาไปขึ้นวงนะครับสิ่งที่แต่ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าวงทุกวงก็ให้โอกาสนะครับให้โอกาสกับทุกคนที่มีความฝันอยู่แล้วเพราะนั้นเวลาไปขึ้นโชว์วงก็จะ support แล้วก็จะส่งเสริมสวยมากครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพราะนั้นภาพเหล่านี้ก็จะได้เห็นไป ในอนาคตนะครับผมคิดว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่จะถูกเขาเรียกว่าถูกนำมาทำโชว์ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นศิลปินก็จะทำการบ้านอย่างหนักเหมือนกันพี่ๆอย่าลืมนะครับวันที่ 8 มีนา 2567 นะฮะ งานเทศกาลกินปลาลำน้ำมูลและงานกาชาดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับความใหญ่ของงานความยิ่งใหญ่ของงานความใหญ่ของงานความพิเศษของงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะมันเป็นงานกาชาดงานประจำปีนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆที่จะมาเที่ยวงานมีจำนวนเยอะมากๆเพราะนั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ น้องเองตอนนี้ไปหลายจังหวัดนะผมว่าไล่มาตั้งแต่ก็คืออุดรก็ไปแล้วใช่ไหมอุดรขอนแก่นเธอก็ไปโชว์แล้วนะอุดรขอนแก่นจังหวัดเลยจังหวัดชัยภูมิใช่ไหมฮะตอนนี้เธอเอามุกดาหารด้วยนะฮะตอนนี้เธอเดินโชว์เธอเดินสาย on tour ในประเทศไทย5จังหวัดละในประเทศไทย นะครับ5จังหวัดแล้วแต่ละจังหวัดก็มีความพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดที่6ก็จะเป็นจังหวัด บุรีรัมย์อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นจังหวัดที่6ที่น้องจะได้มีโอกาส ไปเดินสายโชว์ในฐานะศิลปินรับเชิญกับวงคุณภาพนะครับและวงที่เป็นตำนานอีกวงหนึ่งที่ ยังยืนหยัดนะครับอยู่บนเวทีลูกทุ่งหมอลำอยู่บนวงการลูกทุ่งหมอลำบ้านเราก็คือหนูพานวิเศษศิลป์ของคุณพ่อหนูพานนะครับพี่ๆอย่าลืมนะฮะวันที่8มีนา2567นะครับถัดจากนั้นวันที่9นะครับ ถัดจากนั้นวันที่9อันเนี้ยมุกดาหารบุรีรัมย์นี่จะเป็นจังหวัดที่6แล้วนะที่น้องจะได้ไป on tour นะครับพี่ๆนี่เก็บสถิติด้วยนะฮะพี่ๆเก็บสถิติด้วยนะครับเดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะมีกิจกรรมมาให้พี่ๆร่วมสนุกว่าตอนเนี้ยอาจจะพูดถึงตอนณจอนที่จัดกิจกรรมว่าน้องเนี่ยจะมี ตอนนี้เดินสาย on tour ไปโชว์ตัวไปโชว์ผลงานในประเทศไทยและกี่จังหวัดแล้วแล้วนี่ยกตัวอย่างนะครับพี่ๆเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์จะเป็นจังหวัดที่6นะครับถัดจากนั้นวันที่9มีนา2567นะครับก็ยังรับเชิญอยู่บนเวทีเดิมก็คือวงหนูผานวิเศษศิลป์นะฮะไปที่บ้านหนองบุนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอุดรธานีนี่น้องเคยไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่10มกรานะครับวันที่10มกราตอนนั้น ไปโชว์นะครับร่วมกับบนเวทีของคุณแม่นกน้อยคุณย่านกน้อยของน้องนะฮะเสียงอีสานนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับตอนนั้นก็ที่อำเภอเมืองเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นความพิเศษของวันที่9 2567 คือพูดง่ายๆว่าเล่นที่สตึกบุรีรัมย์วันที่8เล่นเสร็จก็ตีรถไปที่ อุดรธานีเลยนะฮะ แล้วก็ไปขึ้นโชว์บนวงหนูพานวิเศษศิลป์อีกครั้งหนึ่ง บ้านหนองบุอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่ๆในเรื่องของ การรับชมนะฮะก็จะแบ่งเป็น2ช่องทางนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเรื่องงานไปทั้งหมดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คิวงานอัปเดตล่าสุดก็คือ confirm คิวเรียบร้อยแล้วก็คือเดือนมีนาเนี่ยน้องจะมีคิวรับเชิญอยู่3งานเมื่อกี้ผมพูดไป2งานแล้ว2งานเนี่ยบนเวที บนเวทีของวงหนูพานวิเศษศิลป์ทั้งสองวงของคุณพ่อหนูพานนะครับ ถัดจากนั้นนะครับถัดจากนั้นอันนี้เป็น Special Show มากๆ คือพูดง่ายๆว่าวันที่ 8 วันที่ 9 ก็เป็น Special Show เป็นงานที่สำคัญมากๆ ทุกๆงานที่เธอมีโอกาสได้ไปรับเชิญ แล้วก็เดินสายโชว์ตัวเนี่ยสำคัญหมดไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันไม่ว่าเวทีไม่ว่าวงนั้นจะเป็นวง Top 5 หรือ Top 10 หรือ Top 20 อะไรก็แล้วแต่สำคัญหมดสำหรับเธอนะครับเพราะว่าโอกาสที่ได้มานี่คือได้จากความรักความเมตตาได้จาก ความเอ็นดู เพราะฉะนั้นสำคัญหมดไม่มีงานไหนที่ไม่สำคัญหรือสำคัญหรือสำคัญน้อยไปกว่ากันนะครับแต่จะบอกว่าความพิเศษของวันที่ 18 เนี่ย จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรอบที่ 4 แล้วพี่ๆเป็นรอบที่ 4 ในการรับเชิญวงเสียงอีสาน อันนี้นับเฉพาะเสียงอีสาน แต่ถ้าจะเป็น special เสียงอีสานจริงๆ ก็คือนี่เป็นครั้งที่ 3 เพราะครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 10 มกราเนี่ยไปช่วยงานพระเดชพระคุณท่านนะครับไปช่วยงานพระเดชพระคุณท่าน ที่วัดโพชัยใช่ไหมที่วัดโพชัยที่ จังหวัดอุดรธานี นะครับอันนั้นก็คือไปงานร่วมทำบุญให้กับพระเดชพระคุณท่านนะครับเพราะฉะนั้น special รับเชิญเสียงอีสานจริงๆ เราจะนับวันที่ 22 มกราแล้วก็ 23 มกรานะครับ นี่จะเป็นงานรับเชิญ special อีกงานหนึ่งเป็นครั้งที่เป็นงานรับเชิญบนเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในประเทศไทยคือเสียงอีสานเนี่ยนะฮะเป็นครั้งที่ 3 นะครับ อันนี้นับแบบอย่างเป็นทางการนะครับพี่ๆถ้านับอย่างเป็นทางการนี่คือเสียงอีสานเนี่ยครั้งนี้จะเป็นการรับเชิญครั้งที่ 3 บนเวทีของเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อย ของคุณย่านกของน้องนะครับ แต่ถ้าเจอกับคุณย่าเนี่ยเจอกับคุณย่ามา 4 ครั้งแล้ว นับ 18 นี่จะเป็นครั้งที่ 4 เจอคุณย่าครั้งแรกวันที่ 10 มกราเจอคุณย่าครั้งที่ 2 วันที่ 22 มกราเจอคุณย่าครั้งที่ 3 23 มกราเจอคุณย่าครั้งที่ 4 เจอคุณย่าครั้งที่ 4 เนี่ย ที่วงหมอลำขวัญใจแฟนพี่แมนจักรพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมตินับครั้งที่เจอคุณย่าคือ 18เนี่ยจะเจอคุณย่าครั้งที่ 5 นะครับ จะเป็นการเจอกับคุณย่าครั้งที่ 5 เป็นการรับเชิญแบบอย่างเป็นทางการครั้งที่ 3 นะครับ ครั้งที่ 3 18 เนี่ยเป็นงานใหญ่นะครับ เป็นงานใหญ่ ก็คืองานเนี่ยจะจัดที่บ้านแบกข้าวอนามัยตำบลนาทองอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็คือใกล้ๆนี่เอง ใกล้ผมนะแต่ไม่ใกล้น้อง <laughs> น้องน่ามาจากสวรรณเขตนะฮะ ก็คือรับเชิญเสียงอีสานนะฮะ เป็นงานใหญ่นะครับ เป็นงานใหญ่ <coughs> ใหญ่มากๆนะครับ บ้านแบกข้าวอนามัยตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม พี่ๆดูคิวงานอัปเดตได้ที่เพจบ้านฮักเป็ดน้อยนะครับ แล้วก็ดู ได้ที่ลำละครแฟนเพจด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ๆบ้านฮักแล้วก็ผมก็จะได้อัปเดตคิวงานน้องไว้นะครับว่ารายละเอียดทั้ง 3 งานที่ผมพูดเมื่อกี้จัดขึ้นที่ไหนวันที่เท่าไหร่จัดขึ้นที่ไหน รับเชิญวงอะไร แล้วงานนั้นคืองานอะไรพี่ๆก็ไปดูรายละเอียดได้ ก็เป็นรายละเอียดเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ แต่ก็จะอัปเดตไว้บนเพจด้วยนะครับเพจบ้านฮักเป็ดน้อย แล้วก็แฟนเพจของลำละครด้วยนะครับพี่ๆเพราะฉะนั้นคิวงานในเดือนมีนางานใหญ่ 3 งานนะครับ 3 งาน 3 จังหวัดนะฮะอำเภอสตึกบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม พิเศษมากๆวันที่ 18 เป็นการ กลับมาพบกับย่านก แม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ถ้าเจอกันก็เป็นครั้งที่ 6 3ใช่ไหม3หรือ4เจอกันครั้งที่ 5 รับเชิญอย่างเป็นทางการครั้งที่ 3 นะครับพี่ๆอันนี้คือรายละเอียดทั้งหมดงานรับเชิญในเดือนมีนาคมนะครับ ทีนี้ในส่วนของช่องทางในการรับชมนะครับพี่ๆก็จะมีอยู่ 2 ส่วนเหมือนกันก็คือ ออนไลน์นะครับก็คือกลุ่มปิดนะฮะออนไลน์กลุ่มปิดออฟไลน์ก็คือซื้อบัตรไปดูหน้างานนะครับออนไลน์ก่อนนะครับออนไลน์เนี่ยจะมีพี่ๆผู้จัดพี่ๆทีม Organize นะครับรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ พี่ๆสนใจซื้อบัตรออนไลน์นะครับไปสนับสนุนกันเยอะๆทักไปได้ที่เพจพลังบวกพาม่วนนะครับพี่ๆรายละเอียดเงื่อนไขการซื้อเหมือนเดิมนะครับแต่ในส่วนของคะแนนในการซื้อวันที่8วันที่9เนี่ยนะครับผมยังไม่ทราบรายละเอียดเดี๋ยวคอยติดตามรายละเอียดได้ที่เพจพลังบวกพาม่วนนะครับว่าจะคะแนนเท่าไหร่นะครับระหว่างวันที่8วันที่9จะมีแบบเหมาไหมหรือวันต่อวันเนี่ยคะแนนเท่าไหร่นะครับพี่ๆอันนี้ติดตามได้ที่เพจพลังบวกพาม่วนนะครับส่วนวันที่18เนี่ย ทีมผู้จัดเนี่ยนะครับมีรายละเอียดออกมาแล้วนะครับว่า บัตรออนไลน์เท่าไหร่นะฮะ บัตรเหมาเท่าไหร่พี่ๆไปติดตามรายละเอียดได้ที่เพจพลังบวกพาม่วนนะครับพลังบวกพาม่วนพี่ๆจะมีแอดมินคอย support พี่ๆครับสนับสนุนกันให้เยอะๆงานแต่ละงาน เนี่ยนะครับต้องได้รับแรงสนับสนุนสำคัญมากๆก็คือการซื้อบัตรออนไลน์เข้าไปดูหรือแม้กระทั่งออฟไลน์ก็คือซื้อบัตรหน้างานเข้าไปดูไปให้กำลังใจนะครับทีมผู้จัดแล้วก็ศิลปินเนี่ยนะฮะ เมื่อจากงานประสบความสำเร็จนะครับงานประสบความสำเร็จผู้จัดก็จะได้มีกำลังที่จะจัดงานหน้าต่อๆไปนะครับศิลปินก็จะได้มีแรงใจนะครับเมื่องานประสบความสำเร็จผู้จัดประสบความสำเร็จผู้จัดก็จะจ้างนะครับศิลปินก็คือจ้างน้องเนี่ยเดินสาย on tour ต่อๆไปเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับบอกได้เลยว่าโชว์ทุกๆโชว์เนี่ย คะแนนทุกๆคะแนนที่มอบให้นะครับก็จะน้องๆในส่วนของศิลปินเองในส่วนของน้องเองก็จะตอบแทนด้วยโชว์ที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คุ้มค่ากับทุกคะแนน กับที่พี่ๆพ่อๆแม่ๆมอบให้นะครับพี่ๆครับเดี๋ยวงานวันที่8วันที่9วันที่18ที่น้องจะไปเนี่ยสำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของกำลังใจ แล้วก็เรื่องของมาลัยออนไลน์นะครับสนับสนุนน้องสนับสนุนมาลัยออนไลน์นะครับทักไปได้ที่เพจบ้านฮักเป็ดน้อยนะครับก็จะมีช่องทางในการให้คะแนนนะครับช่องทางในการให้มาลัยออนไลน์ให้กับน้องนะครับเมื่อพี่ๆให้คะแนนเสร็จแล้วส่งหลักฐานรายละเอียดนะครับไปที่เพจบ้านฮักเป็ดน้อยนะครับแจ้งมาที่ผมก็ได้ inbox ไปที่ข้อความบ้านฮักเป็ดน้อยก็ได้ก็จะมีพี่ๆนะครับเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็สรุปรายละเอียดแล้วก็จะแจ้งพี่ๆทราบเป็นระยะว่าพี่ๆคนไหนพ่อๆแม่ๆคนไหนบ้างสนับสนุนมาลัยออนไลน์ให้กับน้องนะครับไปตั้งแต่งานวันที่8วันที่9เลยนะครับพี่ๆวันที่8วันที่9วันที่18นะครับสัญญาว่าน้องเองจะตอบแทน ทุกๆคะแนนนะครับทุกๆคะแนนที่มอบให้เธอนะครับทุกๆคะแนนที่เป็นมาลัยออนไลน์ให้กับเธอเนี่ย ด้วยการปรับโชว์ด้วยการเลือกเพลงนะครับเพื่อให้คุ้มค่ากับทุกคะแนนแน่นอนนะครับนี่คือรายละเอียดงานโชว์ทั้งหมดในเดือนมีนาคมนะครับพี่ๆสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ ไล่ไปตั้งแต่วันที่8นะครับวันที่8มีนารับเชิญหนูพานวิเศษศิลป์นะครับงานเทศกาลกินปลาลำน้ำมูลนะครับและงานกาชาดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ถัดจากนั้นวันที่9นะครับเสร็จจากงานวันที่8เดินทางต่อเลยวันที่9ไปที่บ้านหนองบุอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานียังอยู่บนเวทีคุณภาพ วงหนูพานวิเศษศิลป์ของคุณพ่อหนูพานนะครับบ้านหนองบุอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเสร็จจากนั้นนะครับวันที่18เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับงานสุดยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับรับเชิญเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับงานนี้จะจัดขึ้นที่บ้านแบกข้าวอนามัยตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่ๆสะดวกที่ไหนสนับสนุนซื้อบัตรออนไลน์นะครับสนับสนุนตัวศิลปินสนับสนุนน้องให้มาลัยออนไลน์ช่องทางทักไปได้ที่เพจบ้านฮักเป็ดน้อยสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดทักไปได้ที่เพจพลังบวกพาม่วนนะครับซึ่งเป็นเพจของพี่ๆผู้จัดพี่ๆทีม Organize นะครับที่จะคอย support นะครับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเข้ากลุ่มช้าในเรื่องของการหากลุ่มไม่เจอในเรื่องของการหากลุ่มยากในเรื่องของการตัดตอบกลับช้านะครับ ทีมแอดมินของพี่ๆผู้จัดได้ทำการบ้านนะครับแล้วก็จะขอแก้ตัวในงานในที่จะมีขึ้นคือ8 98นะครับพี่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรคือปัญหาเราจะพี่ๆเขานำมาทำการบ้านนะครับเพราะฉะนั้นส่วนของบัตรออนไลน์นะครับรับผิดชอบโดยพี่ๆทีมผู้จัดทักไปได้ที่เพจพลังบวกพาม่วนนะครับทุกๆคนคือองค์คาพยพนะครับ ผู้จัดประสบความสำเร็จศิลปินก็มีโอกาสประสบความสำเร็จตามไปด้วยเพราะฉะนั้นให้กำลังใจสนับสนุนกันได้ทุกช่องทางในส่วนของน้องเองมาลัยออนไลน์นะครับ กลุ่มบ้านฮักเป็ดน้อยนะครับดูแลต้นสังกัดของศิลปินทักไปได้มีช่องทางสงสัยอะไรได้คอมเมนต์สงสัยอะไรคอมเมนต์ถามใต้คลิปวิดีโอของผมได้แล้วผมจะมาตอบในเรื่องของการให้กำลังใจน้องให้มาลัยออนไลน์นะครับพี่ๆนะครับหรือมีสงสัยคำถามเรื่องคิวงานเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรคอมเมนต์แล้วก็ถามไม่ได้แล้วผมจะมาตอบให้ครบทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่ๆวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าผมจะพูดในเรื่องถึงเพลงนะครับอยากกอดภูเขาแล้วเจอกันครับพี่ๆคลิปหน้าคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกๆแชร์ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขออนุญาตสื่อสารไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ